สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทิ้งขยะในหัว ให้โล่งขึ้นทำแบบนี้แล้วชีวิตเบาขึ้นเยอะ ถ้ารู้สึกแบบนี้อยู่มาลอง ทิ้งขยะในหัว 1. หยุดโทษตัวเองซ้ำๆ บางเรื่องมันจบไปแล้วแต่เรายังขุดขึ้นมาทำร้ายตัวเองลองคิดว่าถ้าคุณทำเพื่อนผิดหวังแล้วเขาให้อภัยคุณคุณก็ควรให้อภัยตัวเองด้วย การโทษตัวเองไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นแต่การเรียนรู้จากมันแล้วไปต่อคือสิ่งที่สำคัญกว่า 2. เขียนมันออกมา ถ้ามีเรื่องค้างอยู่ในหัวลองเขียนใส่กระดาษ การเขียนช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นบางทีปัญหาที่คิดว่ายิ่งใหญ่พอเขียนออกมาอาจจะดูเล็กลงกว่าที่คิด 3. จัดลำดับความสำคัญ บางทีเราเครียดเพราะคิดทุกเรื่องพร้อมกัน แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ทุกเรื่องจะต้องรีบแก้ตอนนี้ ลองแยกดูว่าอะไรสำคัญที่สุดแล้วค่อยๆจัดการทีละอย่าง 4. ตัดสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ออกไป ถ้าสิ่งที่กังวลไม่ได้อยู่ในมือเราเช่นคนอื่นจะคิดยังไงหรืออนาคตจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นไปเถอะ เอาเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่ทำได้ดีกว่า 5. อยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น หลายครั้งที่สมองเราติดอยู่กับอดีตหรือวิ่งไปข้างหน้าจนลืมว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไร ลองหันมาสัมผัสสิ่งรอบตัวกินข้าวก็โฟกัสที่รสชาติ เดินเล่นก็สังเกตต้นไม้ใบหญ้า แค่กลับมาอยู่กับปัจจุบันใจก็จะเบาขึ้น 6. หายใจลึกๆแล้วปล่อยวาง เวลาคิดอะไรเยอะๆให้หยุดแล้วหายใจเข้าออกช้าๆลึกๆสัก5 ครั้งสมองเราจะได้รับสัญญาณให้ผ่อนคลายขึ้น แล้วสิ่งที่เครียดอยู่จะดูเบาลงเอง 7. ปิดโซเชียลสักพัก ข่าวสารเยอะเกินไปก็เป็นขยะในหัวเหมือนกันถ้ารู้สึกว่ามีแต่เรื่องลบๆลองห่างจากโซเชียลสักวันสองวันแล้วดูว่าความรู้สึกเปลี่ยนไปยังไง 8. พูดออกมาให้ใครสักคนฟัง บางเรื่องที่คิดไปเองพอได้พูดออกมาแล้วกลับรู้สึกเบาขึ้น ลองหาเพื่อนที่ไว้ใจแล้วเล่าให้ฟังไม่ต้องการคำแนะนำก็ได้ แค่มีคนรับฟังก็ช่วยให้ใจโล่งขึ้นเยอะ 9. ขยับร่างกายเพื่อเคลียร์สมอง ออกไปเดินเล่นวิ่งสักหน่อยหรือยืดเส้นยืดสายให้ร่างกายได้ขยับการเคลื่อนไหวช่วยให้สมองปล่อยสารแห่งความสุขและทำให้ความคิดที่วุ่นวายลดลง 10. ทำอะไรที่รักโดยไม่ต้องมีเหตุผล บางทีเราใช้ชีวิตแบบต้องมีเป้าหมายตลอดเวลา ลองทำอะไรที่ไม่ได้มีเหตุผลแค่เพราะมันทำให้เราสบายใจเช่นฟังเพลงดูหนังอ่านการ์ตูนหรือวาดรูปไม่ต้องคิดเยอะแค่ทำให้ตัวเองมีความสุขก็พอ 11. เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ยิ่งเปรียบเทียบเราจะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองขาด ลองหันมามองสิ่งที่ตัวเองมีแล้วขอบคุณมันแทนบางครั้งเราอาจจะมีสิ่งที่คนอื่นอยากได้ แต่เราไม่เคยเห็นคุณค่าของมัน 12. ตั้งเวลากังวล ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคิดมากลองกำหนดเวลาสำหรับมันเช่น ฉันจะคิดเรื่องนี้แค่ 15 นาทีต่อวัน แล้วหลังจากนั้นให้บอกตัวเองว่า พอแล้ว เดี๋ยวค่อยคิดใหม่พรุ่งนี้ มันช่วยให้สมองไม่จมอยู่กับความคิดลบๆตลอดเวลา 13 ให้เวลากับธรรมชาติ อยู่กับต้นไม้แม่น้ำหรือท้องฟ้ามันช่วยให้ใจสงบขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าไม่มีเวลามากลองแค่เดินออกไปรับแดดตอนเช้าหรือมองต้นไม้ริมถนนบ่อยๆ ก็ยังดี 14 ฝึกขอบคุณทุกวัน ก่อนนอนลองคิดสักสามอย่างที่รู้สึกขอบคุณในวันนั้น ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่อาจจะเป็นกาแฟอร่อยๆเพลงที่ฟังแล้วสบายใจหรือแม้แต่ลมหายใจที่เรายังมีอยู่ แค่ทำแบบนี้ทุกวันหัวใจจะเริ่มมองเห็นความสุขมากขึ้น 15 ยอมรับว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรคงที่ไม่ว่าเรื่องแย่หรือเรื่องดีสุดท้ายมันก็จะผ่านไป ทุกครั้งที่มีอะไรหนักๆเข้ามาให้เตือนตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทุกครั้ง แล้วใช้ชีวิตต่อไป ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆ มานำเสนอตลอดๆเลย